บ้านเดี่ยวให้ครบจบยันโอน วันนี้พี่เกรซพามาทัวร์บ้านเดี่ยวติดสวนใหญ่ที่โครงการธาดาทาวน์โลโก้ค่ะ บ้านสวยสร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลัง ดีไซน์โมเดิร์นมีลายฉลุสีทอง ตัวบ้านนะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา หลังนี้บ้านเลขที่ หกเก้าเก้าทับสามหนึ่ง ค่ะ ไปดูในบ้านกันนะคะ เราแถมฟรีหลังคาโรงจอดรถ ปูกระเบื้องโรงจอดรถหน้าบ้านให้ด้วย สามารถจอดรถได้สองคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวบ้านเรามีอะไรให้บ้างค่ะ นี่ หน้าบ้านกว้างมากๆเลย ดีไซน์สวยมากๆด้วยนะคะ และนี่คือสวนที่เราแถมให้ค่ะ ฟรีสวนรอบบ้านให้เลย พื้นที่รอบบ้านนะคะ เราก็จะปูสวนหินให้ นี่ต้นไม้หน้าบ้านน่ารักมากๆเลยค่ะ หรือว่าใครจะปูหญ้าก็ได้นะคะ ไปดูภายในบ้านกันต่อค่ะ ภายในบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ตารางเมตรค่ะ ฟรีเฟอร์ให้ทั้งหลังไปเลยนะคะ อีกเรายังมีแถมผ้าม่านให้ด้วยค่ะ หลังบ้านนะคะก็จะมีถังสำรองน้ำพร้อมปั๊มให้ พื้นที่หลังบ้านกว้างมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกครอบครัวนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตจริงๆค่ะ ทำเลใกล้ที่ทำงานเดินทางง่าย นี่เรามาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็สามารถมองเห็นสวนหน้าบ้านได้นะคะ แถมจุกๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาที่สำนักงานขายเพื่อชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันเลยค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ แล้วพบกันนะคะ